สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับพี่น้องครับอ่ะวันนี้พา บรรยากาศมาสูบสาพี่น้อง ทีมงานโซลุปเขาอีกเช่นเคยนะครับ สาธิตพัฒนามามัน ถ่าย TikTok กันซะก่อนน้ำบกยังสิมาน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องเพราะว่าสูบแต่เช้าเพราะท่านบกอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องว่าจะหมานบ่บ่เนี่ย สูบสาเทือกก่อนจะมาสูบสาดุม ทีมงานนั่งจะคอยจะเกียร์อยู่ป่ะล่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าวันนี้ จะสูบ ปลาไปเฮ็ดบุญของบวชเฮ็ดกับยากับบุญ เอื้อนเนี่ยลงบุญเงื่อนกับบวชนะ ทีมงานเขาก็เลยมาพากันมาสูบปลาลงแขก สูบสาปลา เอาปลาไปเฮ็ดยาขับปุ่นไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอีสานบ้านเฮาคือเก่า ปุ่นเรื่องทางน้ำล้าล่ะ ไปเดี๋ยวบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง
มาครับมาแล้วครับ วันนี้เครื่องสูบมีปัญหา
งูพญานาคครับ
งูพญานาคครับ
มาอยู่มาซื้อ มาแต่ที่แรกแล้วกันเนี่ย
มีสายป่ะล่ะ
เอา ลงไป
เอาละครับตอนนี้พญานาคลงไปในน้ำแล้ว ว้าวว้าวว้าว
อย่าหาอันรักนะมันบอก
เข้าตรงขาวๆ
ปลากินก็มากิน
กินแม่เลย
ว่า
เอาให้หน้า
นี่ดึงขึ้นมาด้วยครับหางหัวมันอยู่พี่หางอยู่บนละเออ ดี งูตะเตือย
โอ้ยยังว่าตายอยู่
งูเห่าน้ำบ่
เห่าน้ำนะ
เอาพี่นะพี่นะ
อ่ะ หมานเถอะ เบิ้งเด็กเบิ้งนะเบิ้งเด็กเบิ้ง
เอารถไถมาไถ
เอาเบิ้ง มันแล้วมันแล้ว
มัน
เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
โชคดีโอ้ยมีปิงอีก
อุ้ยของแท้ตัวใหญ่ของเรา
ผมจะซื้อปลามา
โอ้ตัวแรกแหกหมา เนี่ยมันมาท่าทางให้เพิ่น
ปล่อยปลา
เพิ่นกินข้าวก็บ่กิน
แม่นท่วงนะ บ่ได้กินเหล้ามาโดนเมาเลย
เจ็บเจ็บ โอ้ยไม่กิน วาดขึ้นง่ายว่ามันพอดีบ่
โอ้นอนนี่เป็น
โอ้ย โอ้ย ยาวเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ยว่าเดี๋ยวมันอยู่บ่นั่น เออ
โอ้ยเสียแม่มาคันลูกวัดบ่ได้เสีย
ปาด
ไฟอันนั้น
ออกมาได้เหรอ
เอาละครับพี่น้องครับ เย็นครับเย็น โอ้ บืนเดียวบืนเดียว เริ่มบืนแล้ว
เก็บแม่เก็บแม่ค่อย
ของแท้วะของแท้วะ ของแท้แล้ว โอ้ยอยู่ตั้งโคกอยู่ดีเว้ย
โอ้ยอย่าให้ถือส้มเลย มือตกนะ
แน่นอนแน่นอน
เมียนอยู่เมียนอยู่ จับเอาส้มนั่นเด้อจับเอามือสอดส้มเลย
อืม
นะจกลงลุมหน่อยนะ
โอ้ถือหัวพอดีเลย
ถึงว่าพอดีวู้เกือบ
โอ้ย จับซ่อมขึ้นมานำ
จับอันเล็กขึ้นมานำเลย
จับเหล็กขึ้นมานำ ไปเลยตัดปูน้
อู โอ้
ไป
ดูตัว
น้ำเลยน้ำเลย
เดี๋ยว
น้ำไปเลย ลงลุม
โอ้ บอยเมีย ป้าดูตัว อู้
โอ้ยตัวอะไรน่ะ
ป้าดูตัวลงมา
อีพออีเมนดู
ป้า มันไม่มีหูหรอวะ เออ โอ้
ใหญ่เลย
นั่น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 ไปแล้วไปแล้ว เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ขุดอยู่ตีนหมุนตัวหนึ่งนั่นอยู่ตีนตัวหนึ่ง อยู่ตีนอยู่ตีน อยู่ตีนนั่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 นเห็นว่านั่น อะไรทั้งโคกแม่ทั้งโคกนั่น เออนั่นละนั่นละ นี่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  โอ้ยไปแล้ว ทางหลังไปทางหลังโอ้ยตำตะแคงไป
โอ้ไปแล้ว ปลาสลิด
เอาสลิด
โอ้ยนี่ตัวหนึ่ง ยังน่ะ
เต่า
เราไปเหี่ยเมาเด้อ
ต่อเต่าต่อเต่าหลังตุง
ว่าไรกูปี
มันหมดจีตมแล้ว ลงงุ่มกันปาน
มันน่าได้ยังมันต้องขึ้น
สองตัวสองตัวสามตัวบุญ
ยังเออก็ถอยใส่เข็มไว้แท้
ไปแล้วไปแล้วเอาแม่เอาแม่เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ได้ นี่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 ตัวนึงเนี่ย
ยับไปครับครับ
โอ้ยจับปลากล้วยเสียก โมอยู่เว้ย อันนี้ปลาสลิดร้องเนี่ย พัดทำไมโอ้โยโยโย่ ว่าท่านบาหรอกไอ้ มือเดียวเนาะ
นั่นเห็นแล้วคนมีป่า
ปลาดุกกับบ่มีเนาะ
มันแกนไหม
โอ้มีแต่หมดอย่างเงี้ยหลาย
เอาดูแต่ เออ เสียนเอียนนี่ดีเว้ย
ไรปลาสลิดก็ไปพอ ข้าวผลกำลังมา
อยู่แต่แม่นบ่
โอ้มันงูตัวล่ะ
งูหรือเอียนบ่จ้ะ
ไม่
เอียนเย็นบ่จ้ะ
ขั้นขวด ขั้นขวดก็สิเอียนตัว
เอียนบ่ลงได้งูน่ะลงแท้
เอาบ่
อยู่นะ
นี่แหละ
นี่วะ โอ้ยคือถือหินปกเนาะ ถือใหม่ ตัวอันแม่
ถือใหม่คือสิปวด
อ๋อมันต้องหินควบไหม
เออ เอียนตัวที่สองอะตัวหันก็จนมีหูพุ่นเนาะ
โจ้ลงน้ำมัน
3 นิ้วก็ได้เลย
งูหรือมันหยังนั่นน่ะ
แม่นบ่
หักใหม่บ่
ไม่หักไม่ หักไม่
โอ้
สนามออกมาอยู่ทางเจ้า
ไหลรถมันต้องมีแท้
เออตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้ ไงครับ
ใหญ่อีหลี
ใช่ โอ้ยพอแม่จับก็บ่ได้เป็นหยังจับปลา20,000จักบาทได้เป็นหยัง
เสียงเด้อบอยอยู่นี่เด้อ
คือไก่สาเท่เรา
เอาถ่ายรูปแม่นี่หนึ่งสอง เอา
ของแท้ของแท้ของแท้
ตาจอหา
เอาเรียบร้อย
นั่นดิหางมันบ่ เลือดเลือดอยู่ก่อน มันขาดก้อนนะ
เอาได้ดี
บ่ใหญ่หรอก ขาดฟัน